ก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาปลูกพริกครับ ตอนนี้ก็ พริกก็มาแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้รื้อทำความสะอาด เตรียม เฮาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่เราจะมาปลูกพริกกันนะครับ นี่ก็พริกก็มาแล้วครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกพริกครับ ก็ชม นี่ครับ พริกมันจะมาเป็น อย่างนี้แหละครับ ให้เพื่อนๆดู นี่ครับ แล้วก็ เตรียมตัวกันมา สักระยะหนึ่งแล้วครับ ก็ได้เวลาปลูก เอาเลยครับ ไปดูการปลูกพริกครับ นะครับ เพื่อน
อันนี้น้องมันเนี่ย
ไอ้เบนนี่เนี่ย
น้องมันเนี่ย
เออ ไอ้เบนนี่ล่ะ
พี่นึกว่า คนนี้
ที่เราไปรับจ็อบมันไอ้คนนี้แหละ
พี่นึกจะไปรับ
ฝรั่งครับ มาช่วยงานเอาพริกเข้ามา
ฝรั่งครับ เหลือแต่ชมพู่ครับยังไม่มาครับ
ครับ <laughs> เนี่ยเอาพริก ใส่รถเข็นนี่ครับ แล้วก็จะเอาเข้าร่องปลูก
นู่นโลอ่ะ
กิโลนะ นี่ครับกำลังวางหมอนพริกกันนั่นเลย เนี่ย
นกนะคะ
โอ้ครับขอโทษครับโอ้โหขวางทางครับ
นู่น
เอาลงให้ด้วย
ปลูกตรงไหนปลูกได้หมดเลยใช่ไหม ปลูกแต่ไรลง
ดินแดง
อ๋อใส่มา
อันนี้นี่จากนี่เลย นะครับพนักงานเอาลงให้
มา
อันนี้ก็คนละพันใช่ไหม
ดีไหม
เดี๋ยวจะแนะนำวิธีการ วางหมอนของพริกนะครับ นี่ก็เนี่ยวาง นี่ครับ วางแล้วก็เสียบหมอน อันนี้ก็ไม้ที่เสียบนี้จะเอาวางไว้ ดัน ข้างนอกนี่นะครับ หันออกมาข้างนอก เทคนิคก็หันเข้าตัวเทคนิคก็หันออกเพื่อที่จะเอ็นครับเราพอแล้วนั้นก็จะเอาไอ้พริกเอ็นออกอย่างเงี้ยครับ วางตามช่อง หมอน นี่ครับแล้วก็เสียบสายน้ำ นะครับสายน้ำก็เสียบ วางนี้เลยครับไปเรื่อยๆ นะครับ จนไปถึงนู่น อ่ะนี่ก็เวลาผ่านไป2 วันแล้วครับ เราก็ทำการปลูกพริกเซตกันแล้วนะครับ เนาะนี่ที่เห็นกันนี่ก็คือโอ้จากนู่นมานะ จากนู่นมานี่ก็ตอนนี้ก็คือพากันเดินเช็คสายน้ำครับ เดินเช็คสายน้ำแล้วทีนี้พอหลังจากเช็คเสร็จเราก็จะได้กลับบ้านกันครับ เช็คเสร็จแล้วก็กลับบ้านครับตอนนี้ เช็คสายน้ำตรวจทานครับว่ามีหมอนไหนที่ว่ายังไม่ทันได้เสียบไหม ถ้าเรายังไม่ทันได้เสียบเราก็เสียบไปซะ หนุ่มเหนือครับ <laughs> ตลอด เดินเช็คสายน้ำอยู่ นี่ครับ เดินเช็คสายน้ำนะครับนี่ เดินเช็คตัวนี้เพื่อที่จะว่ามันเสียบหมอนยัง ถ้ามันไม่เสียบเราก็เอา เสียบซะแค่นั้นนะครับ เช็คความเรียบร้อยครับ อ่ะนี่ก็เสร็จแล้วครับ หลังจากที่เราปลูกมาได้2 วัน ใช้เวลา2 วันในการปลูก วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ